ตามที่สภาเกษตรกรแห่งชาติได้ริเริ่มให้สภาเกษตรกรจังหวัดจัดเวทีสำหรับให้เกษตรกรได้มาร่วมคิดวิเคราะห์ เสนอปัญหาของตัวเองเพื่อหาแนวทางการแก้ไขปัญหาตามความต้องการ ใน ในพื้นที่ของเกษตรกร ในโครงการจัดทำแผนพัฒนาระดับตำบล เป็นเกษตรอุตสาหกรรม สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสงขลาจึงได้จัดการคัดเลือก ผลิตภัณฑ์องค์กรเกษตรกรที่สภาเกษตรกรจังหวัดได้สนับสนุน ให้มีการจัดทำแผนกลุ่มธุรกิจรายสินค้า และกลุ่มเกษตรอุตสาหกรรม โดยมีการคัดเลือกผลิตภัณฑ์จากกลุ่มที่ขึ้นทะเบียน และมีการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรเป็นเกษตรอุตสาหกรรม ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ ปี งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
สวัสดีครับ พบกับผมหนุ่มหน้ามนคนเกษตร กับสภาเกษตรกรจังหวัดสงขลาครับ วันนี้สภาเกษตรกรจังหวัดสงขลาและสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสงขลาทำการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ กลุ่มเครือข่ายเกษตรกรของสภาเกษตรกรจังหวัดสงขลา และวันนี้คณะกรรมการของสภาเกษตรกรจังหวัดสงขลาที่ได้รับการแต่งตั้ง เพื่อทำการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ ความเข้มแข็งของกลุ่มเครือข่ายเกษตรกรสภาเกษตรกรจังหวัดสงขลา เราคัดเลือกกันอย่างไร การพิจารณาของคณะกรรมการทำกันในรูปแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
โดยคณะกรรมการได้มีการจัดประชุมและมีรายละเอียด หลักเกณฑ์การประเมิน กลุ่ม เพื่อคัดเลือกผลิตภัณฑ์ในระดับดีเยี่ยม ดีมาก ดี และลดหลั่นตามลงมา ซึ่งในที่ประชุมการคัดเลือกได้มีการคัดเลือกออกมา เพื่อลงพื้นที่ตรวจสอบจำนวนสามกลุ่ม ซึ่งได้แก่ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มโรงสีข้าวบ้านหนองโอน วิสาหกิจชุมชนหม่อนผลแปรรูปกลุ่มใต้ร่มบุญ และ กลุ่มข้าวแตนป้าจ้อยบ้านต้นเลียบ ซึ่งผลการพิจารณาจากข้อสรุปของคณะกรรมการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ กลุ่มที่ ได้รับรางวัล ดีเยี่ยม ได้แก่ กลุ่มวิสาหกิจโรงสีข้าวชุมชนบ้านหนองโอน ตำบลควนรู อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา ระดับดีมาก คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหม่อนผลแปรรูปกลุ่มใต้ร่มบุญ ตำบลพะตง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา และกลุ่มข้าวแตนป้าจ้อยบ้านต้นเลียบ ตำบลดีหลวง อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา กลุ่มเกษตรกรมีความพึงพอใจหลังจากนั้นได้รับรางวัลและรู้สึกมีขวัญกำลังใจในการประกอบอาชีพทางการเกษตร และแปรรูปสินค้าเกษตรเพิ่มขึ้น ซึ่งภายหลัง จากการนำรางวัลกลับมายังกลุ่ม กลุ่มได้มีการคิดค้นพัฒนาต่อยอดเพื่อให้ตัวเองมีคุณสมบัติ และมีการพัฒนาต่อยอดยกระดับกลุ่มของตัวเองได้เพิ่มขึ้น